สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายบ้านสร้างใหม่ในโครงการหมู่บ้านวังตาล โครงการตั้งอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ ใกล้สนามบินเชียงใหม่เพียง เจ็ด กิโล ใช้เวลาเดินทางประมาณแค่ ห้า นาทีค่ะ หลังนี้มีพื้นที่ใช้สอยถึง สามร้อยยี่สิบ ตารางเมตรนะคะ บนเนื้อที่ แปดสิบ ตารางวา ดีไซน์เก๋ทันสมัยนะคะ เป็นสไตล์บ้านในเมืองเลยค่ะ ที่จอดรถมี สอง ช่องนะคะ พร้อมประตูรั้วปิดเปิดอัตโนมัติ บ้านหลังนี้เป็นแบบชั้นลอยค่ะ เดินเข้ามาก็จะเจอมุมที่จะเป็นทางขึ้นบันไดชั้นบนนะคะ ซ้ายมือจะเป็นมุมห้องครัว ขวามือจะเป็นห้องนั่งเล่นห้องดูทีวีค่ะ ซึ่งมีบริเวณกว้างมากนะคะ สามารถทำเป็นห้องคาราโอเกะ ห้องพักผ่อนได้ ห้องรับแขกได้ค่ะ ในบริเวณห้องนะคะ ซ้ายขวาจะใช้หน้าต่างเป็นบานเลื่อนขนาดใหญ่นะคะ สามารถเปิดรับลมได้ แล้วก็จัดเรียงที่นั่งไว้แบบสามารถแบบจุคนได้เยอะเลย เป็นจัดปาร์ตี้ได้เลยนะคะ เฟอร์นิเจอร์ที่เห็นทั้งหมดในคลิปนี้เราขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ built-in ทั้งหมดนะคะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ที่โชว์อยู่ทั้งหมดเลยจะมีมุมสวนอยู่หน้าบ้านสองมุมค่ะ มุมซ้ายมือของบ้านนะคะ จะเป็นมุมห้องรับประทานอาหาร แล้วก็มุมห้องครัว จะมีครัวไทยแล้วก็ครัวฝรั่ง เป็น built-in ทั้งหมดเลยนะคะ บ้านหลังนี้ใช้ระบบการจัดการการจัดการบ้านแบบ Fully Smart นะคะ คือสามารถสั่งเปิดปิดประตูแสงสว่าง แอร์ เป็นม่านไฟฟ้า แล้วก็ระบบกันขโมย จัดแบบเต็มรูปแบบเลยค่ะ แล้วก็กล้องวงจรปิดรอบบ้าน เป็นแอร์ควบคุมทุกพื้นที่เลยนะคะ นี่ใกล้ๆห้องครัวนี้ห้องนี้จะเป็นห้อง control ค่ะ มุมครัวนะคะจะมีตู้เย็นขนาดใหญ่ มีชุดเตาฮูดค่ะ สองชุด มีซิงค์ล้างจาน ครัวเป็น built-in นะคะทั้งหมด เปิดมาด้านนี้จะเป็นมุมซักล้างค่ะ มีเครื่องซักผ้าให้สองเครื่อง ก็มีห้องน้ำตรงในห้องครัวนะคะ บันไดขึ้นชั้นสองนะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้ เพดานสูงค่ะ อยู่ในบ้านจะรู้สึกแบบโล่งนะคะ โปร่ง ไม่อึดอัด ด้านนอกนี้นะคะ เป็นระเบียงเปิด ข้างบนจะมีสามห้องนอนค่ะ ทางบ้านจะมีสี่ห้องน้ำนะคะ ห้องนอนแต่ละห้องจะมีห้องน้ำในตัว อันนี้เป็นห้องนอนที่หนึ่งค่ะ จะเล่นระดับแบบนี้นะคะ ตู้เสื้อผ้า built-in ค่ะ ทีวีจะเป็น แอล อี ดี Smart นะคะ ห้าสิบห้า นิ้ว ทั้งบ้านจะมีทั้งหมด สี่ เครื่อง ห้องนี้มีลานระเบียงออกไปข้างนอกบ้าน นอกห้องได้ค่ะ มีมุมแต่งตัวนะคะ โต๊ะเครื่องแป้ง มีอ่างอาบน้ำนะคะ ทั้งบ้านใช้ระบบน้ำแร่ทั้งหมดเลยค่ะ มีห้องนอนห้องที่สองนะคะ บ้านหลังนี้คือซื้อพร้อมเข้าอยู่เลยค่ะ คุ้มมากนะคะ การตกแต่งดีไซน์สวยงาม ออกแบบได้ลงตัวทุกมุมเลยค่ะ ทำเลที่ตั้งสะดวกสบายนะคะ มีห้องนอนห้องที่สาม กลับมาดูตรงโซนหน้าบ้านนะคะ ตรงช่องประตูหน้าบ้านที่เดินเข้ามาก็จะเล่นระดับซ้ายขวานะคะ จะเป็น บ่อปลาทั้ง ทั้งส่วนของหน้าบ้านนะคะ แล้วก็จะแยกมุมสวนหย่อม สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถนัดเข้ามาชมบ้านจริงได้ก่อนนะคะ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ